อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราจะมาฝึกกันต่อนะครับ การสะกดตัวอักษรกับสระดอมมะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือดอมมะ เอาตัวบามาใส่ บาดอมมะบู นี่คือดอมมะ เอาตัวตามาใส่ ตาดอมมะตู นี่คือดอมมะ เอาตัวซามาใส่ ซาดอมมะซู นี่คือดอมมะ เอาตัวจีมมาใส่ จีมดอมมะจู นี่คือดอมมะ เอาตัวฮามาใส่ ฮาดอมมะฮู นี่คือดอมมะ เอาตัวคอมาใส่ คอดอมมะคู นี่คือดอมมะ เอาตัวดามาใส่ ดาดอมมะดู นี่คือดอมมะ เอาตัวซามาใส่ ซาดอมมะซู นี่คือดอมมะ เอาตัวรอมาใส่ รอดอมมะรูนี่คือดอมมะ เอาตัวไซมาใส่ ไซดอมมะซู นี่คือดอมมะ เอาตัวซีนมาใส่ ซีนดอมมะซู นี่คือดอมมะ เอาตัวชีนมาใส่ ชีนดอมมะชู นี่คือดอมมะ เอาตัวซอดมาใส่ ซอดอมมะซู นี่คือดอมมะ เอาตัวดอดมาใส่ดอดอมมะดู นี่คือดอมมะ เอาตัวตอมาใส่ ตอดอมมะตู นี่คือดอมมะ เอาตัวซอมาใส่ ซอดอมมะซู นี่คือดอมมะ เอาตัวไอมาใส่ ไอดอมมะอู นี่คือดอมมะ เอาตัวกีนมาใส่ กีนดอมมะกู นี่คือดอมมะ เอาตัวฟามาใส่ ฟาดอมมะฟู นี่คือดอมมะ เอาตัวกอฟมาใส่ กอดอมมะกู นี่คือดอมมะ เอาตัวกาฟมาใส่ กาฟดอมมะกู นี่คือดอมมะ เอาตัวลามมาใส่ ลามดอมมะลู นี่คือดอมมะ เอาตัวมีมมาใส่ มีมดอมมะมู นี่คือดอมมะ เอาตัวนูนมาใส่ นูนดอมมะนู นี่คือฎอมมะห์ เอาตัววาวมาใส่ วาวฎอมมะวู นี่คือฎอมมะห์ เอาตัวฮามาใส่ ฮาฎอมมะฮู นี่คือฎอมมะห์ เอาฮัมซะห์มาใส่ ฮัมซะห์ฎอมมะอู นี่คือฎอมมะห์ เอาตัวยามาใส่ ยาฎอมมะยู นะครับอันนี้คือตัวอักษรสะกดกับสระฎอมมะห์จะออกเสียงแบบนี้น้องๆไปฝึกกันนะครับ สำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า อินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์